สวัสดีครับ วันนี้เรามีหัวข้อที่ผมว่าเอ่อแค่เห็นชื่อก็สะดุดแล้วแหละครับ ชวนให้คิดตามมากๆ ข้อความที่ว่าก็คือ อยากสำเร็จไว หยุดทำสามสิ่งนี้ก่อน
อืม ค่ะ แค่หัวข้อก็น่าสนใจแล้วนะคะ
ใช่ครับ ประเด็นคือเอ่อแหล่งข้อมูลที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ยมีแค่ตัวหัวข้อนี้เพียวๆเลย ไม่มีคำอธิบายเพิ่มว่า สาม สิ่งนั้นคืออะไร
ค่ะ ไม่มีรายละเอียดเลย
แต่ก็นั่นแหละครับ แค่ประโยคสั้นๆเนี่ยผมว่ามันมีอะไรให้เราแบบขบคิดตีความได้เยอะเลยทีเดียว วันนี้เราเลยจะมาลองลองสำรวจกันดูครับว่า แนวคิดเบื้องหลังเรื่องการหยุดทำเนี่ยเพื่อให้สำเร็จเร็วขึ้น มันบอกอะไรเราได้บ้าง
อือหือ
มันต่างจากที่เราคุ้นเคยที่ว่าต้องทำเพิ่มยังไงทำไมทำไมการหยุดถึงอาจจะสำคัญกว่าการเร่งทำในบางที
ค่ะ
คือปกติเวลาเราอยากได้อะไรเร็วๆเนาะอยากสำเร็จไวๆ เราก็จะนึกถึงภาพแบบเร่งสปีดทำมากขึ้น เพิ่มชั่วโมง หาทางลัด เรียนรู้อะไรใหม่ๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คิดถึงแต่เรื่องต้องทำเพิ่ม
แต่พอเจอคำว่าหยุดทำก่อนเนี่ยมันเหมือนกับว่า เอ๊ะ หรือกุญแจสู่ความเร็วมันไม่ใช่การเหยียบคันเร่งเพิ่มอย่างเดียว แต่อาจจะเป็นการการปล่อยเบรกที่เราอาจจะเผลอกดค้างไว้โดยไม่รู้ตัว อันเนี้ยผมว่าน่าสนใจมาก
เป็นมุมมองที่เอ่อจริง ๆ ทรงพลังได้เลยนะคะ การที่เราหันมามองว่าต้องกำจัดอุปสรรคออกไปก่อน หรือว่าตัวถ่วงบางอย่าง ก่อนที่เราจะเริ่มสร้างหรือเร่งความเร็วเนี่ยมันมันเป็นหลักการที่มีประสิทธิภาพในหลาย ๆ เรื่องเลยค่ะ
ครับ
ลองนึกภาพเราสร้างตึกสูง ๆ สิคะ แต่ฐานมันไม่มั่นคง
อ๋อครับ
ต่อให้เราเร่งสร้างแค่ไหนแบบโหมสร้างไปเลยสุดท้ายมันก็อาจจะพังลงมาได้ง่าย การหยุดเพื่อปรับฐานหรือในบริบทนี้ก็คือการหยุดทำสิ่งที่เป็นปัญหาอยู่เนี่ย อาจจะเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าที่สุดก็ได้นะคะ เพื่อให้เราไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้น แล้วก็มั่นคงขึ้นจริงๆ
เข้าใจเลยครับ
เพราะถ้าเรามัวแต่เพิ่มสิ่งใหม่ ๆ เข้ามาเรื่อยๆ โดยที่แบบปัญหาเดิมมันยังอยู่ พฤติกรรมที่มันคอยดึงเราไว้ก็ยังทำอยู่ มันก็เหมือนเราเติมน้ำใส่ถังรั่วๆนั่นแหละค่ะ
อืม เติมเท่าไหร่ก็ไม่เต็ม
ใช่ค่ะ เติมยังไงก็ไม่เต็มสักที การหันมาเน้นที่การหยุดสิ่งที่ทำให้รั่วก่อนเนี่ย อาจจะช่วยประหยัดทั้งแรงทั้งเวลาได้เยอะมากๆเลยค่ะ
โอเคครับ งั้นเรามาเจาะกันตรงนี้เลย ประเด็นแรกทำไม ทำไมต้องเน้นที่การหยุดก่อนล่ะครับ ถ้ามองในแง่จิตวิทยาหรือว่ากลยุทธ์พัฒนาตัวเอง มันมีเหตุผลอะไรที่ทำให้การหยุดมันสำคัญขนาดนั้น
มีหลายมุมที่น่าสนใจเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคือเรื่องของพลังงานกับสมาธิของเราเนี่ยแหละค่ะ
ครับ ทรัพยากรจำกัด
ใช่ค่ะ ในแต่ละวันเรามีจำกัดมาก ๆ การทำสิ่งที่มันเอ่อไม่ได้มีประโยชน์หรือบางทีอาจจะเป็นโทษด้วยซ้ำเนี่ย มันดูดพลังงานเราไปเยอะนะคะ ดูดสมาธิด้วย
จริงครับ
การหยุดทำสิ่งเหล่านั้น ก็เหมือนเราไปปิดก๊อกน้ำที่มันรั่วอยู่ค่ะทำให้เรามีมีพลังงาน มีสมาธิ เหลือไปใช้กับเรื่องที่มันสำคัญจริง ๆ ได้มากขึ้น
อ๋อ ครับ
อีกมุมหนึ่งก็คือเรื่องความชัดเจนค่ะ
ความชัดเจน
ค่ะ บางทีพฤติกรรมหรือความคิดบางอย่าง มันเหมือนสร้างสร้างหมอกควันในหัวเราอะค่ะทำให้เรามองไม่เห็นทาง หรือตัดสินใจพลาดไป
อืม
การหยุดพฤติกรรมพวกนั้น เช่นแบบ การเสพข้อมูลเยอะเกินไปแบบไม่จำเป็น หรือการคิดวนๆแต่เรื่องลบๆ มันอาจจะช่วยให้หมอกควันจางลงทำให้เราเห็นเป้าหมาย เห็นวิธีการได้ชัดเจนขึ้นค่ะ
พอพูดเรื่องทรัพยากรจำกัดกับความชัดเจนนี่ นึกภาพตามเลยครับ เหมือนที่ผมเปรยไว้ตอนแรกเรื่องจัดห้องรกๆ
ค่ะ
ถ้าเราไม่หยุดเอาของใหม่เข้าห้อง หรือหยุดพฤติกรรมที่ทำให้ห้องมันรกเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ เช่น ไม่เก็บของเข้าที่อย่างนี้
ใช่ค่ะ
เราก็ไม่มีทางจัดห้องให้เสร็จหรือหาของเจอง่าย ๆเลย การหยุดพฤติกรรมสร้างความรกก่อน มันเลยมันจำเป็นมากๆอะ
ถูกต้องเลยค่ะ เป็นจุดเริ่มต้นที่สำคัญ
แล้วแล้วการระบุว่า สาม สิ่งล่ะครับทำไมต้องเลข สาม มันมีมันมีความหมายอะไรแฝงไหมหรือแค่ฟังดูดีเฉยๆครับ
การระบุจำนวน สาม สิ่งนี้ก็มีผลทางจิตวิทยาเหมือนกันนะคะ น่าสนใจดี
ครับ
อย่างแรกเลยคือมันทำให้เป้าหมายดูจัดการได้ค่ะ แบบ manageable แล้วก็ดูเป็นรูปธรรมขึ้น คือ concrete มากขึ้น
อ๋อ เข้าใจครับ
ถ้าบอกกว้างๆว่า หยุดทำทุกอย่างที่ถ่วงความสำเร็จสิ มันอาจจะดูโหเยอะไป น่าท้อใจไปหรือเปล่า
ใช่ครับ ดูจับต้องไม่ได้
แต่พอเป็น สาม สิ่งปุ๊บ มันให้ความรู้สึกว่า โอเค แค่ สาม อย่างเอง พอ พอจะหาเจอ พอจะลงมือทำตามได้
อืมอืม
แล้วเลข สาม เนี่ยในหลาย ๆ วัฒนธรรมเขาก็มองเป็นเลขที่แบบสมบูรณ์จำง่ายอะไรแบบนี้ด้วยนะคะ
อ๋อครับ เคยได้ยินอยู่กฎของ สาม
ใช่ค่ะ พวกโครงสร้าง สาม ส่วน เช่น เริ่ม กลางจบ อดีต ปัจจุบัน อนาคต หรือเวลาเรานำเสนออะไร ก็มี rule of threes ที่ว่าคนจะจำได้ดีถ้าจัดเป็นกลุ่ม สาม มันเลยเป็นจำนวนที่เอ่อดึงดูด แล้วก็ทำให้คนรู้สึกว่า เออ เข้าถึงง่ายดี ไม่มากไม่น้อยไป
เข้าใจเลยครับ มันทำให้เรื่องที่ดูซับซ้อนกลายเป็น อ๋อ ดูมีขั้นตอนชัดเจนขึ้น แค่หาให้เจอว่า สาม อย่างนั้นคืออะไร แล้วก็หยุดมันซะ ฟังดูฟังดูทำได้จริงมากกว่านะ
ใช่ค่ะ มันรู้สึกว่าพอทำได้
ทีนี้คำถามสำคัญเลย และไอ้สามสิ่งที่ว่าเนี่ย มันมันน่าจะเป็นอะไรได้บ้างครับ ถึงแม้ว่าข้อมูลเราจะไม่ได้บอกนะ แต่ถ้าให้ลองลองตีความจากบริบททั่ว ๆ ไปของการพัฒนาตัวเอง อะไรคือตัวถ่วงยอดฮิตที่คนเรามักจะต้องหยุดทำเพื่อความสำเร็จครับ
อืม ถ้าให้ลองเดาๆจากหลักการพัฒนาตัวเองทั่วๆไปนะคะสามสิ่งที่ควรหยุดเนี่ยอาจจะแบ่งกว้างๆได้เป็นเอ่อกลุ่มพฤติกรรมภายนอกที่เราเห็นเห็นกันอยู่ กับอีกกลุ่มคือพวกความคิดหรือทัศนคติภายในตัวเราค่ะ
อ๋อ มีสองกลุ่มหลัก
ใช่ค่ะ กลุ่มพฤติกรรมภายนอกที่เห็นชัดๆเลยก็อย่างเช่น หนึ่ง. การผัดวันประกันพรุ่งหรือ procrastination อันนี้คลาสสิกสุดๆ เลยนะคะ
ๆ ครับ ตัวร้ายเลย
การเลื่อนสิ่งที่ควรทำออกไปเรื่อยๆ เนี่ย มันทำให้เราเสียโอกาส เสียเวลาแล้วก็เครียดสะสมอีก
จริงครับ
สอง. คือการเสียเวลากับสิ่งที่ไม่สำคัญค่ะ แบบ wasting time on non-essentials
เช่นอะไรบ้างครับ
ก็เช่น การไถโซเชียลมีเดียไปเรื่อยๆ แบบไม่มีจุดหมาย การดูซีรีส์มาราธอน หรือบางทีก็ไปร่วมกิจกรรมสังคมเยอะไปหมด ที่จริง ๆ มันไม่ได้มีคุณค่ากับเราเท่าไหร่ จนมาเบียดเวลาเป้าหมายหลักเราไปหมดเลย
อืม อันนี้โดนหลายคนแน่
สาม. อาจจะเป็นการทำงานหลายอย่างพร้อมกันมากเกินไปค่ะ excessive multitasking
ๆ อ้าว อันนี้เหมือนจะดีใช่ไหมครับ ดูขยันดี
ดูเหมือนขยันค่ะ แต่บ่อยครั้งเลยนะ มันกลับทำให้ประสิทธิภาพโดยรวมเราลดลง ไม่มีงานไหนเสร็จสมบูรณ์จริง ๆ หรือคุณภาพมันมันต่ำกว่าที่ควรจะเป็น
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ
แล้วก็อีกอันที่สำคัญมาก ๆ คือ พวกพฤติกรรมทำลายสุขภาพค่ะ
เช่น
การนอนดึก พักผ่อนไม่พอ กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์ หรือไม่ยอมออกกำลังกายเลย ซึ่งพวกนี้มันส่งผลต่อพลังงานต่อสมองเราโดยตรงเลยนะคะ
โห แค่กลุ่มพฤติกรรมภายนอกนี่ก็ก็น่าจะโดนใจใครหลายคนแล้วนะครับ ฟังแล้วสะท้อนตัวเองเลย แต่เมื่อกี้ผู้เชี่ยวชาญบอกว่ามีกลุ่มความคิดหรือทัศนคติภายในด้วย อันนี้น่าสนใจครับ มันมันมองเห็นยากกว่าด้วยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ กลุ่มความคิดทัศนคติภายในเนี่ยอาจจะจับต้องยากกว่า แต่ผลกระทบมัน อือหือรุนแรงไม่แพ้กันเลย หรืออาจจะมากกว่าด้วยซ้ำไปนะคะ
เหรอครับ มีอะไรบ้างครับ
ตัวอย่างก็เช่นนะคะ หนึ่ง. ความคิดแง่ลบ แล้วก็การตำหนิตัวเอง หรือ negative self talk
อืม
การที่เราคอยบอกตัวเองซ้ำๆว่า ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่งพอ หรือกลัวว่าจะล้มเหลวเนี่ย สิ่งเหล่านี้มันบั่นทอนความมั่นใจเรามากๆเลยนะคะ แล้วก็ปิดโอกาสไม่ให้เรากล้าลงมือทำ
ครับ เข้าใจเลย
สอง. คือการเปรียบเทียบตัวเองกับคนอื่นค่ะ comparison โดยเฉพาะยุคนี้เนาะโซเชียลมีเดียเต็มไปหมด
ใช่เลยครับ เห็นแต่ด้านดีๆของคนอื่น
พอเราไปมองความสำเร็จคนอื่นปุ๊บ แล้วก็กลับมารู้สึกโอ้ยด้อยค่าท้อแท้ มันเสียพลังงานไปเปล่าๆ แล้วก็ทำให้เราลืมไปว่าเส้นทางของเราคืออะไร
อืม
สาม. อาจจะเป็นความกลัวความล้มเหลว หรือบางคนก็เป็น perfectionism คือต้องสมบูรณ์แบบเท่านั้น
กลัวพลาด
ใช่ค่ะ กลัวว่าจะทำได้ไม่ดีพอจนไม่กล้าเริ่มเลย หรือบางทีก็เริ่มแล้วแต่ใช้เวลาขัดเกลาแต่เรื่องเล็ก ๆ น้อยๆ นานเกินไปจนงานหลักไม่เดินหน้าสักที
โห อันนี้ก็เจอบ่อยครับ
แล้วก็ สี่ การที่เรามัวแต่ไปยึดติดกับอดีต หรือกังวลกับอนาคตมากเกินไป คือการ dwelling on the past หรือ excessive worrying about the future มันทำให้เราไม่อยู่กับปัจจุบันค่ะ ซึ่งปัจจุบันเป็นเวลาเดียวที่เราลงมือทำอะไรจริง ๆ ได้นะ
จริงด้วยครับ
แน่นอนค่ะว่า สาม สิ่งของแต่ละคนมันอาจจะไม่ได้เป๊ะๆตามรายการนี้นะคะ มันมันเฉพาะตัวมากๆ
ครับ
แต่แนวคิดหลักๆ คือมันมักจะเป็นพฤติกรรมหรือความคิดที่เราทำซ้ำๆจนชิน จนเป็นนิสัย แล้วมันก็คอยดึงเราไว้จากเป้าหมายนั่นแหละค่ะ
มีอีกประเด็นที่ผมว่าน่าสนใจในหัวข้อนี้ คือคำว่าไวหรือเร็วขึ้นนะครับ มันบอกว่าการหยุด สาม สิ่งนี้ไม่ใช่แค่ทำให้สำเร็จ แต่ทำให้สำเร็จเร็วขึ้น แสดงว่าสิ่งที่ต้องหยุดเนี่ยมันมันต้องเป็นตัวถ่วงเวลาแบบมหาศาลเลยใช่ไหมครับ
ถูกต้องเลยค่ะคำว่าไวนี่สำคัญมาก มันเน้นย้ำว่าสิ่งที่ต้องหยุดเนี่ยไม่ใช่แค่เรื่องเล็ก ๆ น้อย ๆ ที่ไม่ดีนะ แต่มันคือคอขวดค่ะ เป็น bottleneck สำคัญเลยที่จำกัดความเร็วในการก้าวหน้าของเรา
อ๋อ คอขวด
ใช่ค่ะ การกำจัดคอขวดพวกนี้ออกไปมันเลยสามารถแบบปลดปล่อยศักยภาพ แล้วก็เร่งความเร็วได้ชัดเจนมากๆ เหมือนเราเอาก้อนหินใหญ่ ๆ ออกจากท่อน้ำอะค่ะ พอก้อนหินออกไปปุ๊บน้ำมันก็ไหลได้เร็วขึ้นทันทีเลย
โอ้โห เปรียบเทียบเห็นภาพเลยครับ ผมว่าแนวคิดเรื่องการหาคอขวดหรือตัวถ่วง แล้วกำจัดมันออกไปเนี่ย มันมันเป็นหลักการที่ทรงพลังมากเลยนะ
ค่ะ
ไม่ใช่แค่เรื่องงานเรื่องธุรกิจนะ แต่ใช้ได้กับการเรียนรู้พัฒนาตัวเอง หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ก็ได้
การที่เราเข้าใจว่าอะไรคือเบรกที่มันฉุดรั้งเราอยู่ อาจจะสำคัญกว่าการรู้ว่าต้องเหยียบคันเร่งเรื่องอะไรด้วยซ้ำไปนะครับ
เพราะต่อให้เครื่องยนต์เราดีแค่ไหน ถ้าเบรกมันยังติดอยู่ ยังไงก็ไปได้ไม่เร็วหรอก
จริงค่ะ จริงมาก ๆ
แต่แต่การจะรู้ว่าอะไรคือตัวถ่วงหรือเบรกของตัวเองจริง ๆ เนี่ย ผมว่ามันก็ไม่ง่ายเลยนะครับ เราจะรู้ได้ยังไงว่าอะไรคือสิ่งที่ต้องหยุดจริง
นี่แหละค่ะ คือความท้าทายที่แท้จริงเลย อย่างที่เราคุยกันไปตอนต้นๆ
ๆ ครับ
หัวข้อนี้มันเหมือนเป็นคำถามกระตุ้นให้เราสำรวจตัวเอง มากกว่าที่จะให้คำตอบสำเร็จรูปมาเลย
อืม
การจะระบุสามสิ่งที่เป็นของเราเองจริง ๆ เนี่ย มันต้องอาศัยสิ่งที่เรียกว่า ความตระหนักรู้ในตนเองค่ะ หรือ self awareness อย่างมากเลย
self awareness การตระหนักรู้ในตัวเอง
ใช่ค่ะ ก็คือความสามารถที่เราจะมองเห็น แล้วก็เข้าใจความคิด ความรู้สึก แล้วก็พฤติกรรมของตัวเองอย่างชัดเจน ตามความเป็นจริงเลย ซึ่งมันพูดง่ายนะคะ แต่ทำยากเหมือนกัน เพราะเรามักจะมีเอ่อจุดบอดหรือ blind spots ของตัวเอง
ครับ มีมุมที่เรามองไม่เห็น
หรือบางทีก็มีกลไกป้องกันตัวเองค่ะ defense mechanisms ที่ทำให้เรามองไม่เห็น หรือบางทีก็ไม่ยอมรับความจริงบางอย่างเกี่ยวกับตัวเอง
แล้วพอจะมีวิธีหรือแนวทางในการเพิ่ม self awareness ไหมครับ เพื่อที่เราจะหาตัวถ่วงของเราเจอได้ง่ายขึ้น
มีหลายวิธีที่พอจะช่วยได้ค่ะ เช่นนะคะ หนึ่ง. การทบทวนตัวเองอย่างสม่ำเสมอค่ะ อาจจะลองเขียนบันทึกประจำวัน หรือแค่ตอนจบวันลองตั้งคำถามกับตัวเองดูว่า วันนี้ทำอะไรได้ดี อะไรที่ยังติดขัดอยู่ แล้วเพราะอะไร
อืม การตั้งคำถามกับตัวเอง
สอง. การขอ feedback ค่ะ ลองไปถามความเห็นจากคนที่ไว้ใจที่เขารู้จักเราดีๆ
เช่นใครบ้างครับ
อาจจะเป็นเพื่อนร่วมงาน หัวหน้า หรือคนในครอบครัวก็ได้ค่ะ บางทีคนอื่นอาจจะเห็นตัวถ่วงของเราได้ชัดกว่าที่เราเห็นตัวเองก็ได้นะคะ
อ๋อ มุมมองจากภายนอก
สาม. การฝึกสติหรือ mindfulness practice ค่ะ การฝึกอยู่กับปัจจุบัน รับรู้ความคิด ความรู้สึก การกระทำของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องไปตัดสินมัน มันจะช่วยให้เราสังเกตเห็นเอ่อรูปแบบพฤติกรรมหรือความคิดที่เป็นปัญหาได้ง่ายขึ้นค่ะ
ครับ การอยู่กับปัจจุบัน
มันไม่เป็นไปตามที่เราต้องการบ่อยๆ เนี่ย อาจจะเป็นสัญญาณว่ามีบางอย่างที่เราต้องปรับ หรือต้องหยุดทำแล้วล่ะค่ะ
โห มีหลายวิธีเลย
แต่ประเด็นสำคัญคือต้องทำด้วยความซื่อสัตย์กับตัวเองนะคะ เปิดใจยอมรับสิ่งที่เราอาจจะไม่อยากยอมรับเท่าไหร่
ครับ
แล้วก็มองว่ามันคือโอกาสให้เราเติบโตไม่ใช่การจับผิดตัวเองค่ะ
ฟังดูแล้วการรู้ว่าต้องหยุดอะไรเนี่ย อาจจะยากกว่า หรือสำคัญกว่าการลงมือหยุดด้วยซ้ำนะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะถ้าเราไม่รู้หรือรู้ผิดตัว หยุดผิดสิ่งไป มันก็มันก็ไม่ช่วยให้เร็วขึ้นสิครับ เผลอๆอาจจะช้าลงกว่าเดิมด้วยซ้ำ
เป็นไปได้เลยค่ะ เช่นบางคนอาจจะคิดว่า โอ๊ยต้องหยุดพักผ่อนน้อยลง จะได้เอาเวลาไปทำงานเพิ่ม
ครับ
แต่กลายเป็นว่าจริง ๆ แล้วการพักผ่อนไม่พอต่างหากที่เป็นตัวถ่วงตัวจริง ที่ทำให้ประสิทธิภาพการทำงานมันลดลง
อืม เข้าใจเลยครับ
การระบุให้ถูกจุดเนี่ยเลยสำคัญมาก ๆ เลยค่ะ
มีอีกประเด็นที่ผมคิดตามนะครับ คือ แนวคิดหยุดเพื่อไปต่อเนี่ยมันมันขัดกับค่านิยมบางอย่างในสังคมเราไหมครับ ที่มักจะเชิดชูความขยัน การทำงานหนักตลอดเวลา การหยุดเนี่ยอาจจะถูกมองว่าขี้เกียจหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ แน่นอนว่าอาจจะมีมุมมองแบบนั้นอยู่บ้างนะคะ แต่ดิฉันคิดว่าเราต้องแยกแยะระหว่างการหยุดอย่างมีกลยุทธ์ หรือ strategic stopping
ครับ
กับการหยุดเพราะขี้เกียจหรือไม่ใส่ใจ คือ stopping out of laziness or apathy
อืม มันต่างกัน
ใช่ค่ะ การหยุดในบริบทที่เราคุยกันอยู่นี้เนี่ย คือการหยุดสิ่งที่มันไม่มีประสิทธิภาพ หรือเป็นอุปสรรค เพื่อที่เราจะเอาพลังงาน เอาเวลาไปใช้กับสิ่งที่สำคัญกว่าได้เต็มที่ มันคือการทำงานอย่างชาญฉลาด หรือ work smarter ไม่ใช่แค่ work harder อย่างเดียวนะคะ
ทำงานให้ฉลาดขึ้นไม่ใช่แค่หนักขึ้น
ใช่ค่ะ ลองนึกถึงนักกีฬาอาชีพก็ได้ค่ะ
ครับ
พวกเขาไม่ได้ซ้อมหนักๆๆตลอดเวลานะคะ แต่เขามีช่วงเวลาพักผ่อนฟื้นฟูร่างกาย วางแผนกลยุทธ์ที่ชัดเจน
อ๋อ จริงด้วยครับ
การพักการหยุดพวกนี้ล่ะค่ะ คือส่วนสำคัญของความสำเร็จของเขาเลย ไม่ใช่สัญญาณของความอ่อนแอหรือความขี้เกียจอะไรเลย การหยุดทำสามสิ่งที่เป็นตัวถ่วงก็คล้าย ๆ กันค่ะ คือการเคลียร์ทางเพื่อให้เราวิ่งได้เร็วขึ้นไปได้ไกลขึ้นในระยะยาว
เห็นภาพชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ สรุปแล้วจากแค่หัวข้ออยากสำเร็จไว หยุดทำสิ่งนี้ก่อนเนี่ย เราได้มุมมองที่ ที่ลึกซึ้งเหมือนกันนะครับว่า บางทีกุญแจสู่ความเร็วความสำเร็จ มันไม่ได้อยู่ที่การเร่งทำสิ่งต่างๆ เพิ่มเข้าไปอย่างเดียว
ค่ะ
แต่อยู่ที่การการกล้าที่จะหยุดทำสิ่งที่กำลังฉุดรั้งเราไว้ก่อน ถึงแม้เราจะไม่รู้เป๊ะๆจากแหล่งข้อมูลนี้ว่า สาม สิ่งนั้นคืออะไรก็ตามแต่หลักการนี้มันก็กระตุ้นให้เราต้องกลับมากลับมาสำรวจตัวเองอย่างจริงจังเลย
อืม
ทั้งหมดนี้อาจจะหมายความว่าการจะพุ่งไปข้างหน้าอย่างรวดเร็วเนี่ย บางทีเราต้องยอมยอมช้าลงนิดนึง หรือหยุดนิ่งเพื่อสำรวจให้แน่ใจก่อน
ค่ะ หยุดเพื่อดู
ว่าเราไม่ได้กำลังเหยียบคันเร่งไปพร้อมๆ กับดึงเบรกมือไปด้วย หรือว่าเราไม่ได้กำลังแบกสัมภาระอะไรที่ไม่จำเป็น ซึ่งมันทำให้การเดินทางเราช้าลง
ใช่เลยค่ะ
การระบุแล้วก็วางสิ่งเหล่านั้นลง อาจจะเป็นการเคลื่อนไหวที่ทรงพลังที่สุดสู่เป้าหมายก็ได้นะครับ
ใช่เลยค่ะ
และถ้าจะให้ทิ้งท้ายด้วยข้อคิดที่อาจจะชวนให้เอ่อขบคิดลึกลงไปอีกขั้นนะครับ
ครับ น่าสนใจครับ
นอกจากการหยุดพฤติกรรมภายนอกที่เราพอจะสังเกตเห็นได้ง่าย ๆ แล้วเนี่ย ลองพิจารณาถึงสิ่งที่มันอยู่ลึกลงไปกว่านั้นดูไหมคะ นั่นก็คือความเชื่อของเราหรือ beliefs แล้วก็กรอบความคิดหรือ mindset ของเรานี้เลยค่ะ
ความเชื่อกรอบความคิดค่ะ กรอบความคิดหรือ mindset เนี่ย ก็คือทัศนคติหรือชุดความเชื่อพื้นฐานที่เรามีต่อตัวเอง ต่อโลก ต่อความสามารถของเรา ซึ่งมันส่งผลต่อวิธีที่เราตีความสถานการณ์ ตอบสนอง ตัดสินใจ ในแทบทุกเรื่องเลยนะคะ
อืม ครับ
ลองถามตัวเองดูค่ะว่ามีความเชื่อหรือกรอบความเชื่ออะไรบ้างที่เราอาจจะยึดถืออยู่โดยไม่รู้ตัวเลย แล้วมันมันอาจจะกำลังทำหน้าที่เหมือนเบรกมือที่ทรงพลังที่สุด ที่คอยขัดขวางศักยภาพที่แท้จริงของเราอยู่หรือเปล่า
โห ลึกซึ้งเลยครับ
ตัวอย่างเช่นนะคะ ความเชื่อที่ว่า โอ๊ยคนอย่างเราคงทำเรื่องใหญ่ ๆ ไม่สำเร็จหรอก
ครับ
หรือถ้าไม่เหนื่อยแทบตายก็แปลว่ายังพยายามไม่พอ
อืม อืม
หรือกรอบความคิดแบบตายตัวค่ะ ที่เรียกว่า fixed mindset ที่เชื่อว่าความสามารถของเรามันมีแค่นี้แหละ เปลี่ยนแปลงไม่ได้
ครับ
การหยุดเชื่อในสิ่งเหล่านี้ การตั้งคำถามกับมัน แล้วก็การเปลี่ยนไปใช้กรอบความคิดที่มันเอื้อต่อการเติบโตหรือ growth mindset อาจจะเป็นการหยุดที่ปลดปล่อยพลัง แล้วก็เร่งความเร็วสู่ความสำเร็จได้อย่างน่าทึ่งที่สุดก็เป็นได้นะคะ
หยุดความเชื่อที่จำกัดเรา
ใช่ค่ะ การสำรวจแล้วก็ปรับเปลี่ยนความคิดภายในนี่แหละค่ะ อาจจะเป็นกุญแจดอกสำคัญที่สุดที่เราตามหาอยู่ก็ได้นะคะ